สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกันอีกครั้งนะครับวันนี้เรามาพบกับรถที่มีระบบขับเคลื่อน4ล้อในตำนานนะครับ ผู้ชายหลายคนจะนึกถึงมันครับ ในฐานะรถแรลลี่โลกครับ ในรุ่น Impreza ครับแต่วันนี้มาในแบบ SUV ครับ เป็นรถบ้านครับไม่ใช่รถแรงนะเป็นตัว Subaru XV ครับตัวนี้เป็นเครื่อง 2.0 ธรรมดาไม่มีเทอร์โบครับเป็นขับ 4 ครับ แต่ถึงมันจะธรรมดานะครับแต่ด้วยเทคโนโลยีความเป็น Subaru นะครับไม่ว่าจะระบบขับเคลื่อน4ล้อของมันที่เยี่ยมมากถ้าเทียบกับรถระดับเดียวกัน ความรู้สึกผมนะครับหลังจากขับหลายๆรุ่น ยอมรับเลยว่า XV เกาะถนนดีเยี่ยมครับในทางตรงและทางโค้งนะครับ แล้วก็เครื่องถึงมันจะแค่ 2.0 ลิตรไม่มีเทอร์โบแรงม้าแค่ 150 แรงม้าแต่มันให้การตอบสนองรอบได้สูง รอบจัดมาไวมากครับฮะค่อนข้างขับสนุกครับฮะแต่ถ้าไปเทียบกับตัวเทอร์โบคงสู้ไม่ได้นะครับ ถ้าในบ้านเราตัวที่มีเทอร์โบถ้าเป็น SUV ไซส์นี้ของ Subaru นะครับที่ทำตลาดหลักๆก็จะเป็น Forester ตัวเทอร์โบครับ ฮะตัวนั้นก็ได้เรื่องแรงบิดขับสนุกครับผมนะตัวนี้ก็ขับสนุกสำหรับเครื่องไม่มีเทอร์โบแล้วกันครับนะ ขับดีครับอัตราเร่งใช้ได้อยู่ฮะเดี๋ยวเรามาพบกับเครื่องยนต์ของมันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ดูครับ เรามาพบกับเครื่องของ XV คันนี้นะครับคันนี้เป็นเครื่อง 2.0 ครับ เครื่องมันจะเป็นเครื่องสูบนอนครับถ้ากล้องซูมมาชัดๆเนี่ย เครื่องมันจะอยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างเตี้ยฮะ เตี้ยนี่หมายถึงมันไม่ได้อยู่ด้านล่างจนลุยน้ำไม่ได้นะครับไม่ใช่แต่ว่าการวางของเครื่องสูบนอนเนี่ยมันจะกินพื้นที่ด้านบนน้อยข้อดีของมันคือได้อัตราเร่งที่ดีนะครับเพราะว่า จุดที่จะหนีศูนย์ของแรงโน้มถ่วงโลกเนี่ยมันมีน้อยกว่าเครื่องสูบตั้งครับแต่หลักๆเลยที่ชัดเจนความเกาะถนนครับ เพราะเมื่อเครื่องสูบนอนมันอยู่ในพื้นที่ที่ต่ำนะครับจุดศูนย์ถ่วงมันก็ต่ำมวลรวมมันก็จะทำให้รถเนี่ยมีฟีลลิ่งในการเกาะถนนการควบคุม handling ที่ง่ายกว่าเครื่องยนต์ที่อยู่สูงๆครับมันก็เป็นผลพลอยได้ทำให้รถคันนี้มันเกาะถนนดีกว่าหลายๆรุ่นที่เป็นรถประเภทเดียวกันในราคาพอๆกันนะครับ แล้วก็ ข้อดีของมันอีกอย่างคือระบบขับเคลื่อน4ล้อที่ทาง Subaru มีประสบการณ์ยาวนานมานานมากครับตั้งแต่ Impreza Legacy และอีกหลายๆรุ่นนะครับ ที่เป็นรถแรงๆนะครับมันก็ถ่ายทอด เทคโนโลยีตรงนั้นมาสู่ XV ครับเราก็จะทำให้เรามี รถ SUV ธรรมดาธรรมดาคันหนึ่งแต่สมรรถนะการเกาะถนนที่ดีเยี่ยมครับในราคาที่เราครอบครองได้ไม่ยาก ส่วนเรื่องการบำรุงรักษาของ Subaru ต้องยอมรับครับว่าไม่ถูกเหมือน Toyota และ Honda แต่ก็ไม่ได้แพงกว่ามากนักนะครับ ก็ นับว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าครับ ขยับงบค่าบำรุงรักษาอีกนิด แต่ได้ความปลอดภัยที่เหนือกว่า ได้สมรรถนะที่ดีกว่า ก็ลองชั่งใจกันดูครับ ก็ไป test drive นะครับ SUV เครื่องสูบนอนครับ เป็นอื่นใดไปไม่ได้ครับ ถ้าตลาดเมืองไทยนะครับ ต้องเป็น Subaru ครับมันก็จะมี XV กับ Forester ครับ แต่วันนี้เรามาขับ XV กันครับ XV เป็นเครื่องสูบนอน 2.0 ลิตรนะครับ ขับ 4 ครับ เห็นแรงม้ามันจะน้อยนิด แต่มันก็ขับดีนะครับ ความรู้สึกในการขับนะครับ ผมชอบช่วงล่างครับแต่บางคนอาจจะไม่ชอบรถขับ 4 อาจจะรู้สึกมันฝืนนิดนึง แต่เวลาขับไปเราก็จะคุ้นเคยกับมันนะครับ คือมันเกาะถนนดีครับ ยิ่งโดยเฉพาะการเข้าโค้งครับ ถ้าเทียบกับรถรุ่นอื่น ๆ ที่เป็นรถประเภทเดียวกัน Subaru มั่นใจกว่าเยอะครับ มันหลายองค์ประกอบครับ มันไม่ใช่แค่ระบบขับเคลื่อนครับ แต่ว่าด้วยเครื่องสูบนอนเนี่ยจุดศูนย์ถ่วงมันต่ำกว่าเครื่องยนต์ธรรมดาเยอะฮะ มันก็เวลาเข้าโค้งโอกาสจะโคลงเคลงอะไรมันก็มีน้อยกว่าครับนะฮะ เทคโนโลยีไม่ต้องเยอะครับ แต่ว่าเขาดีไซน์มาดีครับนะฮะ เป็นเครื่อง 2,000 ที่ อัตราเร่งทันใจครับ เทอร์โบไม่ต้องครับ เป็นไงกันบ้างครับ หลังจากได้ไปลอง test drive XV กันแล้วนะครับ สำหรับตัวผมเองเนี่ย inner กับตัว Subaru มากครับ ในใจรักนะฮะในแบรนด์นี้ด้วยเทคโนโลยีด้วย การดีไซน์ของเขาหลาย ๆ อย่าง ก็อยากให้ท่านผู้ชมลองเปิดใจ แล้วก็ ถ้าอยากจะ ใช้รถแรงในอนาคตแล้วกัน ลองเล่นพวก XV อะไรที่มันเราดูแลรักษาง่าย ๆ ก่อน แล้วค่อยขยับไปรุ่นที่เป็นเทอร์โบอย่างพวก Impreza นะครับ ก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ถ้าในบรรดา Subaru ด้วยกัน XV เป็นรถที่หาอะไหล่ง่ายสุด แล้วก็อะไหล่ราคาถูกสุดแพร่หลายสุด ในบรรดา Subaru ด้วยกันครับ ถ้าตัวนี้เราใช้แล้วรู้สึก happy กับมัน อนาคตค่อยขยับไปเป็นตัวแรงขึ้น ก็ยังมีโอกาสเป็นไปได้ง่ายนะครับดีครับ